สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ น้องจ๊อบเดินไปห้องน้ำค่ะ
อืม
แม่บัววันนี้มาบ้านแม่เวียงค่ะ
ๆครับ
มาทำธุระบ้านแม่เวียงอีกอย่างวันเกิดน้องจ๊อบด้วย
อาวันนี้วันเกิดน้องจ๊อบนะครับ
ค่ะเลยเลยไม่ได้จัดงานใหญ่
ครับ
จัดแบบตามมีตามเกิดก็เลยจะพาน้องจ๊อบไปปล่อยปลาที่วัดบ้านแม่เวียงค่ะ
อืม อ่ะแต่ตอนนี้เรามา
ก็มาทำกับข้าวกินตอนเที่ยงก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่านี่นะครับ
ทำตามเท่าที่มีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เดิมๆ
ครับผม
คนภาคอีสานก็แบบนี้แหละอะอะไรไม่ทันก็มีแต่ตำถั่วตำส้มตำนี่แหละค่ะ
ครับผม
เครื่องเคียงก็แล้วแต่จะมี
อืมครับผม
ค่ะ กินไปก่อน
อืม
พอให้มันแล้วแล้วเที่ยงไปค่ะ
ครับ นะครับ ตอนนี้แม่บัวนะครับกำลังสับมะละกออยู่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาตำส้มนะครับ คู่กับแม่เวียงนะครับ วันนี้ได้เอ่อสองแม่มาเจอกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นอ่าวันคล้ายวันเกิดน้องจ๊อบด้วยนะครับ
แล้วก็ก็
15 มีนาคมนะครับเมื่อเช้าแม่บัวก็ไปทำบุญที่วัดกันนะครับ
ค่ะ ไปทำบุญที่บ้านเมื่อเช้าแล้วก็มาไหว้ปู่
อืม ครับ
ศาลปู่ตาที่บ้านแม่บัว
อืม
ไหว้ปู่แล้วก็แวะมาหาแม่เวียง
อ๋อ
มาเยี่ยมเยือนกันจ้า
ครับ
พอนั่น
อ่า
FC ก็เรียกหาแล้วแม่เวียงล่ะ
ครับ แม่เวียงล่ะใช่ไหม
แล้วแม่จันลาล่ะ แม่จันลาอยู่ไกลมากค่ะ
อืม
อยู่คนละโซน
ครับผม
ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยว่างมากับเราหรอก
ครับผม
มันจะเมิดบนี่
อืมอืม
เครื่องเคียงเรามีอะไรมั่ง มีต้มหอย
ครับ
ค่ะ
ต้มหอย อย่างเดียว
อ่าสวัสดี 397 ท่านนะครับ หิวเลยค่ะนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ๆทั้งสองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากน้องดาวสาวชุมพร
ค่ะ
คุณแตงจ๋าแฟนแม่ๆไปไหนจ้าไปทำงานจ้ะน้องจ๊อบเข้าห้องน้ำจ้านะครับ เดี๋ยวรอน้องจ๊อบเด้อ
มังกรไปทำงาน
น้องปอนไปทำงานครับ อืม เดี๋ยววันนี้ดูแม่แม่ๆตำนะฮะส้มตำประชันกันนะฮะ
ปูดองได้ไหมคะ
เออตามประชันกัน
โบนาดองนะบ่
แม่
มันสิแซ่บบ่
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
เอ๊ะแจ๊
แต่ว่าบ่ใส่เยอะหรอก
เอาอย่างคะ
โบนาดอง
ปูนาดอง
เอาจัดไปจัดไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่เวียงไปเอาปูนาดองนะครับ แม่บัวหั่นถั่วผสมไปแล้วนะครับ ทุกคน
ค่ะ
นะครับ
ตัวเก็บมาจากต้นสดๆค่ะ
อืม ใช่ครับใช่ครับอ่ะสวัสดี 400 ท่านนะครับ คุณบิ๊กถาวรสวัสดีพี่สาวทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
คุณลำไยหิวเลยค่ะ
ค่ะ
มาลำไยมาคุณลำไยมาเร็ว
ไม่ไม่ใส่เยอะหรอก
นะครับ
ลูกสาวดองไว้นานแล้วเค็มนะ
ไหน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 นะครับ
นี่ ปูดองปูนาดอง
อ่าตอนนี้นะครับ แม่เวียงก็โชว์ปูนาดองนะครับผมให้
เค็มแล้ว
FC ได้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นการตำส้มตำปะทะกันระหว่างสองแม่นะครับ แม่บัวนะครับ อายุ 62 ปี แม่เวียงอายุ 64 ปีนะครับผม นะครับตำบักหุ่งเหมือนกันแต่ว่าคนละสูตรนะครับ แม่บัวนะครับ ก็กำลังฝานกอกมะกอกปลา
มะกอกค่ะ มะกอกป่า
อืมนี่นะครับ
มะกอกป่า
อืมอะทุกคนดูคลิปไปก่อนเด้อเอ้ยดูไลฟ์ไปก่อนนะครับ ผมจะทำคลิปนะครับ เออยังไม่อ่านคอมเมนต์ตอนนี้นะครับ อืม
นี่เค็มมันคมเล่มที่แม่บัวจับบักคอเมื่อกี้เลยเล็บนี้คม
อืม เอาละครับ ตอนนี้ครับสองแม่นะครับก็กำลังอ่าหั่นมะเขือเทศนะครับใส่นะครับอ่าวันนี้ไปเป็นการประชันระหว่างสองแม่นะครับ ครั้งที่แล้วเป็นผู้ชายนะครับ ฝั่งพ่อพ่อนะฮะอันนี้สั่งแม่แม่นะครับผม
มันเค็มเลยมั้งบัว
อืม อืมอ่านะครับ
เขาดองไว้นานแล้ว
จริงๆมะเขือเทศเราก็มีอยู่นะ
อืม
ลูกเล็กๆอ่ะจะเปรี้ยว
อ๋อมะเขือมะเขือเทศเนาะ
อ๋อมะเขือมะเขือเครือเนาะ
เออ จ้ะ
มะเขืออะไรนะ
มะเขือเครือ
เครือนะครับ
มะเขือเคือ
เครือก็คือเถาแหละ
เอาละครับตอนนี้นะครับ แม่บัวนะครับ แม่เวียงนะครับ ก็กำลังโชว์ตำส้มตำมื้อเที่ยงกันอยู่นะครับ
เอาตัวเดียวพอนะ
ทุกคน
มันเค็มไม่ใส่เยอะ
นะครับเอาแม่บัวแม่บัวกำลังจะแกะปลาร้านะครับอ่าแม่เวียงทำอะไรอยู่นะครับอ๋อใส่ปู
ใส่ปลาร้าเหมือนกัน
หมดพอดี
อ่านะครับ
ปลาร้าของใครของมัน
เอาปลาร้าของใครของมันอีกต่างหากนะฮะ
อู้กิน
อุ้ยโหกลิ่นโหทะลุจอ
อืม
นะครับกลิ่นทะลุจอนี่แม่บัวก็ไม่น้อยหน้านะครับ
อืม
นี่นี่ปลาร้าของตัวเองด้วย
เอาไม่เวียงขอหน่อยอันนั้นนะ
นะครับ ทุกคน
กิน
จ้า
เออ
กินนัวๆ
อ่าเอาใส่ด้วยกันนะครับสองแม่นะครับผม
กินโชยไปถึงสองกิโล
เฮ้ยสุดยอดนะครับ
เข้าไปในโทรศัพท์เลย
โอ้ทะลุทะลุจอ
จ้า
นะครับ มา FC นะครับ เดี๋ยวได้เห็นฝีมือแม่ๆนะครับ
ชูรสมีไหมนี่
ไม่มีนะ
อ๋อ
ระดับตัวแม่แล้วนะครับ ทุกคนแซ่บแน่นอนนะครับแซ่บหลาย
เออแม่บัวก็เลยไม่มีมะนาวใส่
อืมนี่นะครับ
เอามะขามใช่ไหมนั่นมะขามเหรอ
เอาจัดไป
แม่ยังไม่ใส่อยู่แล้ว
นะครับทุกคน อืม
แม่ยังไม่ใส่อยู่แล้ว
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ไปเอาอันนั้นเพราะว่ามะขามไม่ อันนี้มันเป็นไอ้ของแห้ง
โอ้ อัน
อืม
อาหาร
นั้นมันทอดมันเนาะ
จ้า
ครับ อ้าว อันนี้คืออะไรครับ ผงนัวใช่ไหม
ผงนัว
อ้าว ใส่น้อยแซบน้อยใส่ใส่เยอะแซบหลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
อีกแล้ว
แต่ไม่ได้แช่
จ้า
ใส่หลายไม่ได้
อ๋อขาดอีกหนึ่งแม่ใช่ไหมจริงๆ ขาดอีกตั้งสองแม่นู่นนะครับ จริง ๆ ผมถ่ายสี่คู่เด้อแต่ว่าที่เห็นอยู่มีแค่สองคู่นะ
สองคู่นี้อยู่ใกล้กัน
แต่เร็วๆนี้นะครับ จะให้แม่แม่ฝั่งอุดรมาหาเราที่สกลนะครับ อ่า แม่หญิงนะฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวต้อนรับสาวๆจากอำเภอกุมภวาปีนะครับ
ใส่ย่างไม่บัว
อืม
ได้แล้ว
นะครับผม อืม
เอาน้ำตาลไหม
ไม่เอา
เอ๊ะทำไมเครื่องนี้ร้อนเร็วเลยเออ
ไม่เอาก็ได้
ดีนะ เอาสเปรย์มาอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ถ่าย
อย่าเอาออกจากกระเป๋าเดี๋ยวลืม
คิดไม่ออกครับ
สเปรย์นะ
ก็งงมันทำไมร้อนเร็วเครื่องนี้ อ่ะ FC ในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็คลิปนะดูไปก่อนนะครับ
ไปถ่ายกับแม่เวียง
ข้าวเหนียวพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมฉีด
เอาเอาอีกเอาอีก
โทรศัพท์ผมก่อน เครื่องร้อนเฉย
พอแล้ว
เพราะว่าอาจจะไม่มี
ดูสิมันไม่ร้อน
ใส่ไปเลยของแม่เวียงเพราะว่ากินด้วยกัน
มาใส่หมดเลยเนาะ
อืม ไม่ใช่ว่ากินคนเดียว กินด้วยกันนั่นแหละ
แม่แม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสร็จเด้อพอดีโทรศัพท์ผมร้อน อืม
ชิมเลยจ้า
อ่าแม่บัวคุยคุยกับ FC ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตามเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้คลิป อืมอยู่ๆเครื่องร้อนสงสัยอากาศมันร้อน
เปรี้ยวหน่อยๆ ถ้าได้อีกสักนิดก็ยังดี
เอาเปรี้ยวอีกหน่อยใช่ไหมมะขามมันยังไม่ละลายไงแม่บัว
มันไม่ได้แช่
อืมตำตำตำให้มันโดนมะขามมัน หรือจะเอา นี่ใส่อีกไหนล่ะอืมถ้าใส่อีกก็ใส่
ไม่เอา ก็พ่อไปเอาไอ้นั่นได้ไหมมะเขือเทศ ในรถเราอะไอ้ลูกเล็ก ๆ ที่เก็บมาเมื่อวานอะ
อ๋อมีอยู่ในรถใช่ไหมเออเอามาเอามาเอามาใส่
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเสร็จนะแม่บัว
ความจริงก็น่าจะได้อยู่นะ
เมื่อกี้
มันเปรี้ยวอยู่นะ
ใส่มะกอกมาอีกก็ใส่ชูรสอีก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเครื่องนี้ร้อนเฉยเลย
น่าจะได้อยู่นะ
อ่ะเดี๋ยว FC สักครู่นะครับ พอดีเครื่องผมร้อนนะครับก็เลยต้องฉีด
ได้แล้วก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมันละลายเลย
ชิมให้แน่ชิมให้แน่
แอลกอฮอล์นิดนึง
บ่มีหมากนาว
อ่ะแม่แม่ๆเขาชิมกันแล้วนะครับ แต่เย็นๆนะครับ รอแมงกะบี้ด้วย
เปรี้ยวอยู่บ่เปรี้ยวด้วยเนาะ
อืม พอได้แล้วเปรี้ยวอยู่
อืมจอลมซะ เดี๋ยวสักครู่นะแม่บัวนะอย่าเพิ่งเสร็จ
แต่เมื่อวานน้องเขาตำเปรี้ยวมากเลยตำถั่วแต่มันแซ่บ
จึ๊บอ่ะสักครู่เด้อ
รักเหรอ
จ้า
เอา
แซ่บมากเลย
อ่ะแม่บัวตามต่อครับ
เดี๋ยวปูแตกมันจะเค็ม
อืม
รอจ๊อบ
เพราะว่าปูปูปูมันเค็ม
เอาละครับตอนนี้นะครับ แม่บัวแม่เวียงนะครับ ก็ได้ตามกันไปครึ่งทางแล้วนะครับ ผัดกันชิมนะครับ เป็นยังไง แม่บัวเป็นไง ชิมของแม่เวียงเป็นไง
แซ่บ
จืด
ฮะ
จืด
ฮะจืดหรือแซ่บ
ก็รสนี้อะไม่เค็มกินจืด
อ๋อ
จะจืดกว่าของแม่บัวหน่อยนึง
ครับผม
มันจะออกทางเค็ม
อืม
เค็มรอเปรี้ยวอีกนิดนึง
ของของแม่บัวให้น้องจ๊อบไปเอาอะไรนะ
มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะใส่อีกเหมือนกัน
มะเขือ
อืม นะครับ
มะเขือเทศนั้นเปรี้ยวเนาะมะเขือเทศลูกเล็กอะ
อืม
ลูกเละๆอะ
อืมรู้เละเละ
ลูกเละ
อืม
แม่เวียงซื้อมะเขือเทศลูกเละๆอ่ะ
ดูเละ
ลูกเละๆอะมา มันจะอร่อยไงมันมันเปรี้ยวดี
ๆเออ
ลูกน้องเป็นพม่ามั้งก่อน
นี่นะครับ อ่ะลูกน้องเป็นพม่านะทุกคนนะ ตอนนี้แม่บัวกำลังจะใส่น้ำส้มแล้วนะครับ
ลูกมะเขือเทศลูกเละๆอ่ะ
ใช่หรือเปล่าแม่บัว
ไม่จะกิน
อ๋อจะกินนะฮะนึกว่าจะใส่น้ำส้มนะฮะแม่บัวแม่บัวกินน้ำส้มนะฮะนึกว่าใส่อ่าในครกของส้มตำนะฮะ
จะกิน
สูตรไหนอ่ะจิ
อืมสูตรไหนเนาะนะครับ อืม
สูตรเละ
สูตรเละๆอ่ะแกะน้ำส้มได้แล้วนะครับปึ๊บแหมพอฉีดเครื่องเครื่องนี้ร้อนอีกแกเออนะ
ๆเดี๋ยวรอมะเขือเทศสุกก่อน
อืมอ่ะเดี๋ยวลองฉีดแอลกอฮอล์กัน
อุ้ยมาเอ้ยข้าวโพดเขาเหนียวนะนี่
อืม
แต่มันสีเหลืองนะอร่อยนะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ใช่ข้าวหวานเออ
เอ้าโอ้เครื่องเออเดี๋ยวนะไอ้ศูนย์ทำไม่ดีแก
นี่ ตักน้ำให้แม่หน่อยนะเอาขันมาเลยนะอ่ะอันนี้
ได้ครับ มาแล้วครับขันหนึ่งเอาใส่ได้เหรอเอ
ไปล้างมะเขือซะหน่อย
อน้ำมะเขือโอ้ผมอุตส่าห์เสียเงินเสียเงินไปปิดกาวฝาหลังอะไม่อยู่ เสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ยอืมทำที่ห้างด้วยเนี่ยฝาหลัง
เละๆอ่ะเละๆอ่ะ <laughs> ลูกเละๆอันนี้เละขนาดแท้
อืม
ลูกเละขนาดแท้
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับชิมไปชิมมาหมดครกยังไม่หมดยังไม่หมดใจเย็นใจเย็นมันยังไม่หมดนะครับ อืม
รอมะเขือมะเขือเทศเล็กอยู่ รอมะเขือเขืออยู่
เดี๋ยวมาเวียงใจเย็นเด้อพอดีอีกเครื่องนึงผมมันร้อน
พอกินเข้าไปแป๊บเดียวอิ่ม
เออ
ผมก็เลยก็ต้องมาฉีดให้มันหายหายร้อน
ทำไมไม่ไลน์เพียงคุณแม่
อืม
หืม
ก็นั่นไงเครือหุ่นเนี่ย
นี่ไงฉันออนไวไฟให้แล้ว
มันไล่ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ค้าง เดี๋ยวก็จะงุนอย่างนี้งุนอย่างนี้ไม่ต้องแตะเขาดีกว่า
อันนี้ผมใช้เน็ตผมเนี่ย
เพราะว่ามันไหล
ข้าง
อ่ะแล้วตอนนี้น้องจ๊อบก็มาอยู่เคียงข้างนะครับ ทุกคนนี่นะครับน้องจ๊อบนะฮะอ่า
เออ
เฮ้ย
หืมเป็นไงเป็นไง
น้ำแตก
เฮ้ยอะไรน้ำแตก
น้ำมะเขือเขือแตกเจ้า
อ๋อน้ำมะเขือแตก FC ตกใจหมดนะครับน้องจ๊อบก็ตกใจนะน้ำอะไรแตกไม่รู้นะฮะ
น้ำมะเขือเขือ
ไหนแม่แม่เวียงลองชิมของแม่บัวหน่อยซิเป็นยังไงล่ะอีรอบนี้ลองชิมแน่
ไม่รู้
นี่ช้อนนะเนาะ
อ่ะ อ่ะหยิบเลยก็ได้
หยิบเลยก็ได้
เดี๋ยวดราม่าอีก
อืม ดราม่าอีกแล้ว
อะไร
นิดหน่อยเองเออไม่ว่ากัน อืม เป็นไงครับ
เข้ม
แม่บัวชิมของแม่เวียงหน่อย
เข้มข้นของแม่บัวเข้มข้น
เออ ต้องสับการชิม
ของแม่บัวมันจืด จืดทุกรส
เป็นไงเนาะ
แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
อ่ะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
เริ่มแบบว่าค่ะ
พอแล้วเนาะ
นี่นะครับ และแล้วนะครับ ส้มตำนะครับ ก็เสร็จอย่างสมบูรณ์แบบแบบนะครับผมอืมเอาเทใส่จานเลยเอาใส่ถาดเนาะ
เดี๋ยวเอาถาดนู่นถาดหนึ่งอยู่นู่น
อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวถาดนี้ไปก่อนนะครับ
แต่คนละข้างก็ได้
อืมครับผม
หรือไงเดี๋ยวไม่ไม่ถึงกันหรือเปล่า
อ่า
เอาสองถาดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันไม่ถึงกันโอเคเวลากินเดี๋ยวไปเอา.